ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของคาราวานนะครับ Mazda skyactiv asean caravan นะครับก็เมื่อวานนี้เราเดินทางกันมาถึงที่เมืองนครพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็ผ่านสภาพถนนหลายอย่างเจอทั้งฝนด้วยอะไรด้วยนะครับ มีทั้งเป็น2เลนสวนนะครับไฮเวย์นะครับแล้วก็ยิ่งทางไฮไลท์เมื่อวานนี้ ภูพิงนะครับขออภัยภูพานนะครับผ่านภูพานลงมานะครับทางเป็นเขาพับผ้าทั้งโค้งศอกอะไรต่างๆเนี่ย ตัว Mazda เมื่อวานนี้ใช้ตัว CX-5 ก็ถือว่า ทำได้ดีทีเดียวนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของ handling หรือว่าจังหวะเร่งแซงต่างๆนะครับที่จะต้องใช้ความเร็วต่างๆมาแล้วก็เมื่อวานเนี่ยช่วง300กว่าโลเนี่ยน้ำมันหมดไปครึ่งถังนะครับขับแบบอัดๆกันเติมน้ำมันเข้าไปเมื่อวานใช้ CX-5 นะครับก็อยู่ประมาณ10กว่าโลลิตรนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ามันขับเร็วนะไม่ได้ขับแบบปกติใช้ ความเร็วสูงเพราะว่าต้องการทำเวลาให้มาถึงจุดหมายตรงนี้มากนะครับจากตรงนครพนมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ข้ามฝั่งลาวที่ ท่าแขกนะครับโดยผ่านตม.ตรงนี้ก่อนนะครับผ่านทั้งรถทั้งคนอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวก็จะไปเมืองวินนะครับเมืองวินนะครับ ที่เวียดนามนะครับแล้วก็จุดหมายปลายทางก็คือตัวฮานอยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันเราคอยดูครับวันนี้เราใช้ มาสด้า 3 นะครับกับคาราวาน skyactiv นะครับมีทั้งอย่างที่บอกไปมีทั้ง2มีทั้ง3 CX-3 CX-5 นะครับรวมถึงตัวที่เป็น Staff นะครับก็จะใช้ตัว BT50 Pro นะครับเส้นทางวันนี้เป็นยังไงมั้งเนี่ยในลาวเนี่ย ก็จะเป็น2เลนสวนส่วนใหญ่นะ2เลนสวนยกเว้นช่วงตัวเมืองนะครับแต่ว่าสภาพถนนเนี่ย ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะครับแล้วก็สร้างมานานแล้วอาจจะมีการเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะหน่อยก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการวิ่งอยู่อันนี้เนี่ยจะโชว์ในเรื่องของช่วงล่างการซับแรงต่างๆรวมไปถึงการใช้พวงมาลัยด้วยนะครับการควบคุมรถนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราไปตามดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ